ของแต่ละคนก่อนนะคะ ขจรวิทย์มาไหม ขจรวิทย์ เลขที่หนึ่งเฮ้ยจำเลขที่ตัวเองได้หมดแล้วใช่ป่ะ สุภัสรา สุภัสรา ราเมศ โอเค ชนัญชิดา โอเคดีมากลูก ทันชนก ทันชนก ทันชนกมาไหม มานะ วชิรพร พรศิลา ศิลามาไหมลูก ศิรดล ศิรดล พิชาพร โอเคดีมาก พิชาพรมาค่อนข้างโอเค ราเมศมาสม่ำเสมอ ชนัญชิดามาดีอยู่ ธนากร โอเค อะธนากรก็โอเค ค่อนข้างสม่ำเสมอ ธนากรทัพพานี สุภกิจ โอเค ดีมาก พนิดา ภูวนัท ชนัญชิดา กัลยากร กัลยากรอยู่ไหมลูก เอมยุตา อมรินทร์ โอเค สิริยากร ธนดล พร พรหมพิษณุ มาริตา อัฐกิจ มาริตามาไม่ลูก อยู่ อัฐกิจ วชิราภรณ์ ปริชาติ มาทั้งหมดเก้าคน ไม่ มันขาดคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ใคร ใครไม่ได้เช็คชื่อ ที่ครูเช็คไปมีราเมศ ชนัญชิดา พิชาพร ใครลูก ที่เท่าไหร่ครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกมา นามสกุล นามสกุลอะไร ไม่ได้ชัด ไหนอะที่เท่าไหร่อะหาไม่เจออะ อ๋อชู โอเค เด็กๆจำได้ไหมชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ ส่วนประกอบของอะไรลูก ดอกไม้ทีนี้ส่วนประกอบของดอกไม้ที่สำคัญเลยมันจะต้องมีทั้งหมดกี่ส่วนเด็กๆจำได้ไหม มีอะไรบ้าง สี่ส่วนถูกไหมคะ ส่วนที่หนึ่งคือกลีบอะไรคะ กลีบเลี้ยง จำได้ปะ อะ ส่วนที่สองกลีบอะไร กลีบดอกเก่งมาก ใครตอบถูกมันจะขึ้นเวลาใครตอบมันจะขึ้นช่องเขียวเวลาใครที่คุย หรือว่าตอบคำถามมันจะขึ้นเลยเป็นกรอบสีเขียวๆ เพราะฉะนั้นครูจะรู้เลยว่าใครตอบหรือไม่ตอบ บวกคะแนนให้จริงๆนะ เพราะว่าครูอัดคลิปไว้ครูไปดูย้อนหลังได้เลยว่า ใครตอบแล้วครูจะบวกคะแนนตรงใส่ตรงนั้นไป สามคืออะไรมีกลีบเลี้ยงดอกแล้ว ประกอบ ยังไงเอ่ยชั่วโมงที่เราเรียนแล้วดูคลิป เก เกสรอะไร เอาเสียงครูกระตุกเหรอ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครูเปลี่ยนเน็ต โอเคเดี๋ยวครูเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะ แป๊บนึงดูย้อนหลังเลยว่าใครตอบมันจะขึ้นเขียวๆ พอมันขึ้นเขียวๆครูบวกคะแนนให้นะ ตอบสองสามคนก็บวกสองสามคนนั้นเลย ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ของดอกไม้ก็จะประกอบไปด้วยกลีบดอกนะคะ กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียแล้วก็เกสรเพศอะไร เพศผู้นะคะ แต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป แตกต่างกันออกไปนะ อย่างกลีบดอกทำหน้าที่อะไรลูก ใครตอบได้บ้าง อืม ตอบไหมตอบไหมกลีบดอกกลีบดอก ฟังให้ดี ถูกต้องกลีบดอกทำหน้าที่ในการล่อแมลง ให้มาทำไมนะ ผสมอะไร ผสมเกสรเออแต่กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ป้องกันอะไร อืม เก่งมาก เกสรเพศเมีย มันสร้างอะไร เซลล์อะไร ไข่ เออ เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์อะไรนั่นเอง เซลล์ไข่ ถูกปะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คืออะไร ละอองอะไรลูก ละอองอะไร เขาเรียกว่า เออ ละอองเรณูนั่นเอง เฮ้ย ถ้าเราดูครูบอกเราว่าครูมีวิธีการสังเกตเว้ย ไม้อะ ดอกไม้นะ เกสร เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นเกสรเพศผู้เพศเมีย ครูบอกว่าให้ดูที่จำอะไรของมัน จำนวน จำได้ปะ ถ้าเป็นเพศเมียจะมีจำนวนเป็นยังไงคะ น้อย แล้วที่สำคัญบนยอดเกสรของเพศเมีย มันจะมีน้ำยางเหนียวหรือว่ามีขนอยู่ การที่มันมีน้ำยางหรือมีขนเนี่ยนะคะ เพื่อช่วยในการจับละอองอะไรนั่นเอง จำได้ไหม มันต้องมีขน ถ้ามันไม่มีขนมันต้องเหนียวเหนียว อย่าหัวเราะ ขนในที่นี้คือหมายถึงขนของยอดเกสร แหม พอพูดถึงขนนี่หัวเราะกันเลยนะ ต่อมา ทีนี้ แต่ถ้าเป็นเกสรเพศผู้ ครูบอกแล้วว่ามันจะต้องมีจำนวนมากหรือจำนวนน้อย จำนวนมาก เพราะฉะนั้นจากที่ดูอันเนี้ยคือเกสรเพศอะไรแน่นอน เพศผู้ ส่วนหนูดู อันนี้ ไอ้เขียวๆข้างในเราเรียกว่าอะไร เซลล์อะไร เซลล์อะไร เซลล์ไข่ ข้างใน เราจะเรียกว่าเซลล์ไข่นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาดูการจำแนกของดอกไม้บ้างนะคะ การจำแนกของประเภทของดอกไม้ มันก็จะมีอีกนะ ที่เป็นในส่วนของ เขาใช้เกณฑ์ในการจำแนกก็คือ ดอกครบส่วน ไม่ครบส่วน อันนี้ นี้นะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมา สมุดขึ้นเขียนวันที่ ในหนังสือมันไม่มี ให้เด็กๆแค่นี้ไม่ต้องวาดรูปนะ บอกว่าประเภทดอก หนูไม่ได้เอาสมุดมาเหรอ อ๋อ ของป๊อใช่ไหม ได้ได้ ใส่ได้ลูก ป๊อสมุดอะไรก็ได้ เพราะว่าต้องถ่ายรูปส่งมาอยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วค่อยเอาไป เขียนไปยังอันเนี้ย อ้าวถ้าทำแล้วโอเค ถ้าทำแล้วไม่ต้องนะคะ อันนี้เป็นประเภทของดอกไม้ โดยดอกไม้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือดูที่ส่วนประกอบของมัน ประกอบมัน ถ้ามีองค์ประกอบครบสี่ส่วน สี่ส่วนคือมีอะไร มีกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมีย เออ เราจะดูแค่นี้นะ เราดูองค์ประกอบสี่อันนะ ถ้าเกิดในหนึ่งดอกอันนั้นน่ะ มันมีครบสี่ส่วน เราจะเรียกว่าดอกอะไรลูก ดอกสมอะไรคะ เออ เก่งมาก ใครตอบเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า ในหนึ่งดอกเนี้ย ในหนึ่งดอกเนี้ย นะคะ มันขาดไป มันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป เราจะเรียกว่าดอกไม้อะไรละ เออ เช่นในดอกของมันอาจจะขาดกลีบเลี้ยงก็ได้ หนูรู้จักดอกเฟื่องฟ้าป่ะที่มันอยู่หน้าตึกห้องธุรการอะหรือว่าอยู่ในโรงเรียนหรือในอะไรอะหนูเห็นไหมมันจะมีไอ้ดอกสีชมพูขึ้นมาเลยโดยที่มันจะไม่มีกลีบเลี้ยงอะ เห็นป่ะมันไม่มีกลีบเลี้ยงหุ้มมันอีกทีนึงอะเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยแหละจึงจัดว่าเป็นดอกไม่สมบูรณ์เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ แต่ หนูรู้จักไอ้นี้ป่ะที่เราเรียกว่าดอกชบาหนูรู้จักดอกชบาใช่ไหม รู้จักหรือไม่รู้จัก ดอกพู่ละหงรู้จักไหม พู่ละหงเหมือนกับชบาเลย ชบาดอกจะใหญ่ๆรู้เปล่าว่าสมัยก่อนเนี้ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่า มา เขาบอกว่าผู้หญิงสมัยก่อนถ้าผู้หญิงคนไหน ที่แต่งงานแล้ว แล้วนะ มีชู้ มีชู้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนเอง วิธีการลงโทษของเขา เขาจะเอาผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็ทัดด้วยดอกชบาดอกใหญ่ๆเลย เอาดอกชบาเนี่ยทัดที่หู เสร็จแล้วก็แห่ประจานไปรอบหมู่บ้าน เป็นเราเราจะอายไหม เออ นะคะ อันนี้คือวิธีการลงโทษของเขานะ เขาจะให้เอาดอกชบา ดอกชบามันก็ใหญ่อยู่แล้วไง สีมันก็เด่นชาสีแดงเลย เอามาทัดหูเออแดงแป๊ดเลย เราก็แห่ไปรอบหมู่บ้านอย่างเงี้ย แต่ รู้ป่ะ พวกเงาะป่า รู้จักเงาะป่าป่ะ เออ ป่าชอบมาก สีแดง เขาก็พวกชาวเผ่าของเงาะป่าผู้หญิงอ่ะเขาก็จะเอาดอกชบามาทัดถูเว้ย เออ อันนี้เราดูแค่ดอกที่มีองค์ประกอบครบ4อันใช่ป่ะ แต่มันมีอีกแบบหนึ่ง ให้เราดูที่เกสรอย่างเดียว เกสรเพศผู้กับเพศเมีย ในหนึ่งดอกเนี่ย ไม่ต้องดูอะไรเลย มันจะมีกลีบเลี้ยงหรือไม่มีกลีบเลี้ยง แต่เราดูที่เกสรผู้กับเพศเมีย ถ้ามันมีเพศผู้และเกสรเพศเมีย ในดอกเดียวกันเลยนะ ในดอกเดียวกันนะ เราจะเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ ใส่คำว่าเพศเข้ามา เพราะเราดูเกอะไรลูก เกสร แต่ถ้าในดอกนั้นเนี่ย ในดอกนั้นนะ มันมีเฉพาะเกสรเพศผู้อย่างเดียว เกสรเพศเมียอย่าง เราจะเรียกว่าดอกไม่อะไรลูก ไม่สมบูรณ์ ทีนี้ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะคะ มักจะเป็นพืชตระกูลไม้เลื้อย แตงกวาตำลึง พวกเนี้ยเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือมีในหนึ่งดอกของมันนะอาจจะมีเกสรตัวผู้อย่างเดียวหรืออย่างเดียวนะคะ มันจะต้องผสมพันธุ์กันข้ามดอก ผสมเกสรข้ามดอก แต่ถ้าเป็นดอกสมบูรณ์เพศ มันจะสามารถผสมเกสรในดอกเดียวกันของมันได้เลย อันนี้คือข้อแตกต่าง เดี๋ยวเราจะได้เรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะ มะละกอ ข้าวโพด ข้าวโพดด้วยนะ มะละกอ ข้าวโพด มะยม มะละกอ ข้าวโพด มะยม เป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือมีดอกที่เกสรตัวผู้อย่างเดียว หรือเกสรตัวเมียอย่างเดียว คนละดอกกัน เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกัน ดอกไม่สมบูรณ์เพศจะต้องเป็นดอกไม่สมบูรณ์ด้วย เพราะว่าดอกสมบูรณ์คือขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไปถูกไหม ดอกมันอาจจะขาดเกสรเพศผู้หรือเพศเมียก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยดอกไม่สมบูรณ์เพศ ก็คือดอกไม่สมบูรณ์ได้อย่างนะคะ จากตรงนี้นะ เราบอกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะรู้ละแยกเป็น เดี๋ยวเรามาดูยกตัวอย่างดอกไม้ในชีวิตประจำวันของเรา ที่มันเป็นสมบูรณ์เพศกับไม่สมบูรณ์เพศนี่สวยไหมถามจริงชอบดอกไม้ไหม เรามาดูเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกบ้างนะคะ ดอกไม้ของเรา ถ้าเราบอกว่าเป็นดอกสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์นะ ดอกสมบูรณ์คือ ในหนึ่งดอกเนี่ยต้องมีกลีบอะไรลูก ที่ครูบอกว่ามีองค์ประกอบครบสี่ส่วน ต้องมีกลีบเลี้ยง กลีบอะไร เออ ยกตัวอย่างเช่นดอกกุหลาบ กุหลาบอย่างเงี้ย มะลิ ผักบุ้ง ชบา เขือ พวกเนี้ย ดอก นะคะ ต่อมา ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือมันอาจจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป อย่างเฟื่องฟ้า ขาดกลีบเลี้ยงถูกปะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นดอกไม่สมบูรณ์นะคะขาดไปหนึ่งอัน ฟักทอง ข้าวโพด ข้าว มะละกอ พวกเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็นดอกที่มีเกสรอยู่คนละดอกเดียวกัน มันก็เลยอยู่ในเกณฑ์ของดอกไม่สมบูรณ์ได้อย่างหนึ่ง ต่อมา อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อืม สมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศคือต้องมีเกสรเพศผู้กับเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ใครตอบครูได้บ้างว่าดอกอันนี้คือดอกอะไร ดอกอะไรเอ่ยเด็กๆ ใครเห็นไหมเนาะ เออ เก่งมาก มะเขือ มะเขือ เคยเห็นดอกมันปะ รู้จักไอ้นี่ปะ ดอกไอ้เนี้ย ต้อยติ่ง ถ้าใช้ภาษาเนี้ยครูว่าเด็กเด็กอะนึกไม่ออกหรอก ดอกต้อยติ่งคืออะไร รู้จักไหมถามจริง ใครรู้ลูก แล้วถ้าครูบอกว่าดอกเปาะแปะอะ รู้จักปะ ใช่ไหมที่มันจะมี ดอกมันจะเป็นสีม่วงๆ ต้นเป็นเขียวๆ ดอกสีม่วงๆ แล้วมันก็จะมีเมล็ดที่เป็นยาวๆ รีๆ สีน้ำตาล เออ นั่นแหละ แล้วเราก็ไปเด็ดมันมาเว้ย พอเด็ดมันมา เราต้องเด็ดเมล็ดที่มันเป็นสีน้ำตาลนะ คือเมล็ดที่มันแก่แล้วอะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำอะ แล้วมันก็จะดีดตัวออกมา เคยเล่นปะเนี่ย เคยเล่นปะ เออ นั่นแหละ อันเนี้ยแหละคือดอกต้อยติ่ง เข้าใจยังลูก ดอกอะไร ต้อยอะไร ต้อยติ่ง เออ ครูก็ชอบเล่น ครูหยิบมาเป็นกำๆเลย ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็แตกกระเด็น เฮ้ย รู้เปล่าว่าทำไมมันถึง โดนน้ำ เพราะว่า ดอกน่ะ สร้างของมัน เมล็ดมันแก่ตัว แล้วเวลาที่น้ำตกโดนน้ำ มันจะแตกแล้วก็กระเด็นออกไปได้ไกลมากเลย สังเกตเวลาเม็ดป๊อแป๊ะมันแตกตัวมันกระเด็นออกไปรอบทิศทางเลย แล้วก็ ใช้ในสืบพันธุ์ของมันให้มันไปขยายพันธุ์อยู่ณที่ไกลๆได้เว้ย อันนี้คือความชาญฉลาด เคย ไอ้นี่บ้าง เจ้าชู้อะ เคยไหมที่เราเดินเข้าไปในป่า แล้วเราใส่กางเกงขายาวอะ แล้วมันจะมีหญ้าอยู่ในป่าที่มันมีดอกของมันอะเกาะขาเราเต็มเลยอะ ที่มันเป็นหนามๆอะ เออ อัน มันคือการสืบพันธุ์ของมันนะ การสืบพันธุ์ของมันมันแตกตัวไม่ได้ ดอกของมันก็ไม่สวย แมลงก็มาไม่ตอมอะ ไม่ใช้ในการผสมพันธุ์ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ในการเกี่ยวกับวัตถุ วัตถุไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เดินผ่านไปอย่างเงี้ย มันไปเกาะทันทีเลย พอมันเกาะปุ๊บ เราก็ต้องแกะออกแล้วทิ้งใช่ไหม พอแกะออกแล้วทิ้งมันไม่ได้ตายนะ มันก็ไปตกบนดิน พอมันตกบนดินเจอความชื้น เจอแสงแดด มันก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ เป็นการขยายพันธุ์ของมัน อันนี้นะ ไม่ใช่บอกเฮ้ยมันรักเราหรือเปล่าวะ มันเกาะแต่เราเปล่า มันอยากผสมพันธุ์ในการเจริญเติบโตต่อไป เออ เข้าใจยัง เอ้ย เอ้ย แบบใจ เอ้ย มันชอบเราเหรอ อะไรเงี้ย เปล่า เออ มันอยากสืบพันธุ์ ต่อมาดอกอีกอันนึง นี้ใครตอบได้ อันนี้เราจะเห็นบ่อยนะ คุณตา อะไร ดูดิ กล้วยไม้ กล้วยไม้มีเยอะมากเลย มีหลากหลายชนิดมากเลย เคยเห็นกล้วยไม้ที่มันเป็นสีสีสวยๆป่ะ สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีแดงๆ เคยเห็นป่ะ รู้ไหมว่าจริงๆคือกล้วยไม้สีขาวเนี่ยแหละ แต่เขาเอาตัดก้านมันแล้วก็ไปจุ่มลงในน้ำสี แล้วเสร็จแล้วมันก็จะ เรียกว่าอะไร พอจุ่มบนน้ำสีแล้วก็ อืม ใช่ ก็เลยทำให้ดอกไม้มีสีต่างๆ จริงๆไม่ใช่เฉพาะไม้นะ อันอื่นหนูก็ดูดได้นะ อยากให้ดอกไม้สีอะไรอะ แล้วใส่ไปในน้ำสี อันนี้นะ อันนี้จะเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ เราก็รู้อยู่แล้ว อันต่อมา ช่วงนี้โควิดนะ อย่าออกไปไหนนะ ออกบ้างปะเนี่ยถามจริง อืม อย่าออกเลย ครูก็ไม่ได้ออก เออ ค่าไฟแพงไหม แม่บ่นแล้วใช่ปะ <laughs> มันร้อนเปิดแอร์ นี่เปิดพัดลมยัง2,000 กว่าเลยเหรอ อืม ถือว่าแพงไอ้นี่นะ อืม อะ ใครรู้จักต้นนี้บ้าง ถามจริงตั้งแต่เรียนด้วยกันมานี่รู้เรื่องมั้งไหมเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรถามเลยนะ เข้าใจเปล่า รู้จักต้นนี้ เออ ถูก เฟิร์น ต้นเฟิร์นมีหลากหลายชนิด เฟิร์นมันไม่มีดอกนะ ถ้ามันไม่มี จะสืบ ใบ ไอ้ที่ครูระบายนะ ครูระบายสีเหลืองตรงนี้เราเรียกว่าหน้าใบ หลังใบจะระบายสีน้ำเงิน ใบมันจะมีเส้นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเต็มเลย ไอ้เส้นสีน้ำตาลนั่นแหละ ใช้ในการสืบพันธุ์ ที่เราเรียกว่าสปอร์ นะ เฟิร์นชนิดจะใช้สปอร์ค่ะ ที่หลังของใบเฟิร์นจะมีสีน้ำตาล ไอ้สีน้ำตาลเนี่ยคือสปอร์ เมื่อมันแก่ มันจะมีสีเข้มมากเลย น้ำตาลเข้มแบบสุดๆเลย พอเข้มแบบสุดๆแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นทำยังไง สปอร์มันจะกระจายเลย แตกตัวออกไป ทำให้เกิดต้นใหม่ขึ้นมานั่นเอง อันนี้คือการสืบพันธุ์ของพืชไม่มีดอกนะ พวกเฟิร์น พวกปงนะคะ ก็จะใช้สปอร์ มา การบ้าน การบ้าน ยัง เสร็จยัง ตรงๆ ใครตัดคลิปของครูเสร็จแล้วบ้าง <laughs> ส่งวันไหนเด็กๆจำได้ไหม จำได้ไหม ส่งวันไหน จำได้ไหม จำไม่ได้เลย พอให้ส่งงานจำไม่ได้เลย เปาะส่งวันไหนจำได้เปล่า ตัดคลิป ส่งวันไหนครับ เออ ถูกต้องวันอังคาร อะ เดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีกว่าๆมันต้องเด้งหลุดแน่นอนเลย เด้งหลุดไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะให้เวลาไปหาข้อมูลแล้วก็ตัดต่อคลิปที่เราสั่งไปค่ะ มาเล่นเกมตอบคำถามกันดีกว่า เขาบอกว่าอวัยวะดังกล่าวคืออะไร หนึ่งตับ สองม้าม สามไต สี่ปอด อะไร ไอ้สีแดง อวัยวะอะไรเอ่ย มีสองข้างด้วย อืม อะมีคนตอบสามตอบสามคนเดียวเองเหรอ มีคนอื่นตอบอันอื่นอีกไหม อวัยวะนี้นะคะ เราเรียกว่าไต ไตทำหน้าที่ในการกรองของเสีย มีรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วแดง คล้ายไหมเนี่ย ว่าคล้าย คล้าย หือ ช่วยตอบ ได้ยินแต่เสียงลมหายใจอะ อืม ไตมีรูปร่างคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงนะลูกนะทำหน้าที่ในการกรองของเสีย อะ เดี๋ยวมันจะเด้งออก หลุดละ เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำอะไรนะคะ ครูจะให้เด็กๆฟังนะ ครูจะให้เด็กๆไปหารูปค้นคว้าข้อมูลเพื่อใช้ในการทำคลิปตัดต่อคลิป โอเคไหมคะ เพราะเราจะส่งวันไหน วันอังคารหน้า แต่ครูจะอยู่ในไลน์ตลอด มีปัญหาอะไรไลน์หาเลย ไม่ต้องห่วง ตอบตลอดทันที ไม่เคยทิ้งเลย จริงป่ะ เพราะในคาบครูครูไม่เคยทิ้งเลย เพราะงั้นตอบตลอด ตอบทันทีไม่ต้องห่วง หรือถ้าไม่เข้าใจโทรหาครูได้ทันทีเลย ครูพร้อม spare รออยู่นะคะ มีเวลาเหลืออีกประมาณ 10 นาที ไปเตรียมตัวทำคลิปทำอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะลูก โอเคไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายลูก